สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในปี 2516 ของชาวธาตุไฟเป็นเรื่องอะไร เรามาฟังคำนายกันครับ สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ผมด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงธาตุไฟกันครับ ได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะครับ ว่าในปี 2516 นี้นะครับ จะมีเหตุอะไรนะครับ เป็นข่าวดี และความประสบความสำเร็จของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ มาฟังคำทำนายกันครับ ใบแรกนะครับต้องบอกเลยว่าตำแหน่งหน้าที่การงานครับคุณจะได้รับแรงสนับสนุนนะครับจากเพศชายหัวหน้าเพศชายเพื่อนร่วมงานเพศชายเพื่อนที่เป็นตุ๊ดเป็นเก้งนะครับหรือว่าเป็นคนเพศชายพวกนี้นะครับเจ้านายก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีนะครับหรือเพื่อนฝูงบริวารก็ดีจะสนับสนุนคุณมากในปีนี้ครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการเงินครับการเงินในปีนี้นะครับคุณจะได้ใช้เกี่ยวเรื่องของการดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองครับการประสบความสำเร็จนะครับบอกเลยว่าปีนี้ใครที่ลงทุนธุรกิจเกี่ยวด้านความงามนะครับโดยเฉพาะเพศหญิงหรือเพศชายครับใครที่เป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นเก้งนะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงแท้ก็ตามนะครับบอกเลยว่าปีนี้ถ้าคุณลงทุนกับธุรกิจความงามนะครับหรือต่อยอดด้านออนไลน์ธุรกิจความงามต่างๆนะครับบอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จและเห็นเงินครับผมนะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับบอกเลยว่าปีนี้คุณจะมีเงินเกี่ยวเรื่องเงินเก็บนะครับอยู่เยอะมากใครที่คาดหวังเงินเก็บในปีนี้นะครับและคาดหวังในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการเงินครับความประสบความสำเร็จในปีนี้ของคุณนะครับจะเป็นเรื่องของธุรกิจครับและการเก็บเงินครับผมปีนี้จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องเงินอย่างมากโดยเฉพาะคนที่เป็นตุ๊ดเป็นเก้งเป็นกวางนะครับนะปีนี้นะครับจะโดดเด่นนะครับแล้วก็ได้ดูแลตัวเองอย่างมากครับนะรักสวยรักงามมากในปีนี้ครับผม